จากความเดิมในตอนที่แล้ว เลนาร์ดนะครับได้ฝันเห็นตอนที่ตนเนี่ยถูกยิงซ้ำไปซ้ำมา และทุกครั้งที่ฝันถึงมันเลือดเนี่ยจะไหลออกจากบาดแผลที่ปิดสนิท อีกทั้งจูเลียตเธอเนี่ยก็ตัดสินใจแยกทางกับนิกเพื่อหวังจะฆ่าอาดาลินทิ้ง ผิดกันกับที่นิกนะครับต้องการปกป้องอาดาลินเพื่อลูกของเขาในท้องเธอ และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้า ผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบน และก็ใต้ description ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ 4 ใน EP ที่ 19 แล้วก็ 20 กันได้เลยครับ ใน EP นี้เรื่องราวทั้งหมดนะครับจะเริ่มต้นในตอนรุ่งเช้า ในตอนนี้แม็กกี้ลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้าน ก็ได้ยืนส่งพ่อและน้องชายที่ขับรถพาเด็กหลายครอบครัวออกไปตั้งแคมป์ลูกเสือกัน และเมื่อไปถึงพ่อของแม็กกี้เนี่ยก็ได้สอนการล่ากระต่ายให้เด็กๆทำตาม และก็นำมันมาเป็นมื้อเย็น ก่อนที่เขานะครับจะสอนให้เด็กๆเนี่ยยอมรับตัวตน พร้อมกับโวกออกมา ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่จูเลียตถูกจับเข้าคุกข้อหาทำร้ายร่างกายให้มอนโดและโรซาลี่ได้ฟังทำให้พวกเขานะครับตัดสินใจหาทางช่วยเหลือให้จูเลียตกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวดที่หน้าอกขึ้นมากระทันหัน แต่แล้วจู่ๆเขาเนี่ยก็โผล่ไปที่สถานที่ที่เขาไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเนี่ยยังอยู่ในห้องนอนของตัวเองอยู่เลย และในเช้าวันต่อมาโรซาลี่เนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมจูเลียตในคุก เพื่อโน้มน้าวให้จูเลียตละทิ้งพลังเฮกเซนบีดแต่จูเลียตเนี่ยก็ปฏิเสธเธออย่างไม่ใยดี พร้อมกับบอกโรซาลี่ก่อนจะเดินจากไปว่า ฉันเนี่ยได้พลังนี้มาพอนิกเนี่ยกลับไปเป็นกริม และฉันเนี่ยก็รักพลังนี้ ทุกคนเนี่ยได้ดี ฉันนี่ก็ไร้เทียมทาน แต่ฉันเนี่ยไม่ได้รักนิก ขณะเดียวกัน นิก แฮงค์และจาวูก็ได้เดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ และเหยื่อนะครับก็มีชื่อว่าแกลี่ และสภาพศพของเขาก็คล้ายถูกสัตว์ป่าขย้ำและบริเวณที่เกิดเหตุก็มีรอยเท้าของสัตว์ขนาดเท่าเท้าคนอยู่ทำให้นิกนะครับถ่ายรูปรอยเท้าเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะรีบเดินทางไปหามอนโดกับโรซาลี่ที่ร้านสมุนไพรกันต่อ และเมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องของคดีให้มอนโดกับโรซาลี่ได้ฟัง และมอนโดเนี่ยก็อาสาจะไปที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบรอยเท้าด้วยตาของตัวเอง ขณะเดียวกันเลนาเนี่ยก็ได้สั่งการให้ตำรวจนายหนึ่งตรวจสอบคดีแถวบริเวณที่เมื่อคืนเนี่ยเขายืนอยู่ และก็พบว่ามีเหยื่อถูกทำลายข้างน้ำพุ และก็ไม่มีพยาน และก็ไม่สามารถบอกรูปพรรณของคนร้ายได้ และจังหวะนั้นเลนาเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขายืนอยู่ตรงน้ำพุที่เกิดเหตุพอดี ส่วนทางฝั่งของเจ้าชายแคนเนตเขานะครับก็ได้โทรศัพท์รายงานความคืบหน้าให้กษัตริย์เนี่ยได้ฟังและเขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องของจูเลียตให้อดาลินได้รับรู้จนกระทั่งเขาเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าการหักหลังเนี่ยมันใช้ได้ดีในเรื่องนี้เขาเนี่ยครับก็เลยคิดที่จะนำเรื่องที่อดาลินตั้งท้องลูกกับนิกไปบอกกับจูเลียตเพื่อให้จูเลียตเนี่ยแปรพักมาหาเขาและก็บอกเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับไดอาน่าให้เขาได้ฟังโดยที่เขาเนี่ยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของอดาลินที่หวาดกลัวจะถูกจูเลียตเนี่ยฆ่าตายเลยแม้แต่น้อย กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และมอนโดทั้ง3นะครับก็ได้เดินทางไปดูรอยเท้าในที่เกิดเหตุแล้วมอนโดเนี่ยก็บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่คดีนี้เนี่ยเป็นเหมือนการล่าและก็มีกลิ่นหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็พบกับรั้วลวดหนามที่มีช่องให้มุดไปยังฟาร์มไอรอนที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวทำให้พวกเขาเนี่ยครับตัดสินใจเข้าไปในฟาร์มไอรอนเพื่อตรวจสอบคดีก่อนที่มอนโดจะบอกกับพวกเขาว่าเขาเนี่ยเคยมาที่นี่และมันเนี่ยก็เป็นเหมือนค่ายลูกเสือให้เด็กเวเซ่นเนี่ยมาเรียนรู้จักตัวเอง ไม่นานนักพวกเขาทั้ง3เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเจ้าของฟาร์มที่ชื่อว่าอัลเบิร์ตและก็ลูกของเขาทั้งสองที่มีชื่อว่าทอดและก็แม็กกี้และทุกคนก็เผยร่างเวเซ่นให้กันและกันได้เห็น แล้วฝ่ายอัลเบิร์ตนะครับก็ได้บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่เมื่อคืนเนี่ยอัลเบิร์ตกับทอดพา3ครอบครัวไปเข้าค่ายเวเซ่นโดยที่แม็กกี้ลูกสาวของเขาเนี่ยอยู่ในฟาร์มเพียงลำพังเพราะการเข้าค่ายเวเซ่นนี้จะเป็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่จะเข้าร่วมได้ และจังหวะนั้นเองแม็กกี้เนี่ยก็ดูมีท่าทีสนใจมอนโดไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากนั้นอัลเบิร์ตเนี่ยก็ได้พาพวกเขาทั้ง3ไปดูที่ตั้งแคมป์พร้อมกับเล่าให้พวกเขาฟังขึ้นมาว่า เราเนี่ยออกล่ากระต่ายแล้วก็ย่างกินด้วยกันเราเนี่ยไม่ได้ทำตามบรรพบุรุษล่าแบบนั้นเนี่ยจบไปนานแล้ว พอพูดจบอัลเบิร์ตเนี่ยก็ได้หันไปชักชวนให้มอนโดเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มเพื่อเล่าประสบการณ์การเป็นเพื่อนกริมให้เด็กเวเซนได้ฟังแต่ทว่ามอนโดเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบรับอะไรเขากลับไปอยู่ดี ขณะเดียวกันเจ้าชายแคนเนตเนี่ยก็ได้ประกันตัวจูเลียตออกมาจากคุกและเขาเนี่ยก็บอกจูเลียตถึงที่อดาลินเนี่ยท้องลูกกับนิกและเขาเนี่ยก็มาที่นี่เพื่อพาไดอาน่าเนี่ยกลับไป ทำให้จูเลียตเนี่ยครับเดินจากเขาไปในทันทีแต่เจ้าชายแคนเนตเนี่ยก็ตะโกนไล่หลังบอกเธอว่า ถ้าพร้อมเนี่ยก็มาที่โรงแรมดีลักซ์ผมเนี่ยช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ ส่วนทางฝั่งของนิกแฮงค์และมอนโดพวกเขาเนี่ยครับก็ได้พาทั้ง3ครอบครัวเนี่ยมาสอบปากคำและทุกคนเนี่ยก็เล่าเป็นเสียงเดียวกันเหมือนอย่างที่อัลเบิร์ตเนี่ยเล่าให้พวกเขาฟังจริงๆ แต่ทว่าจังหวะนั้นเองเลนาร์ดเนี่ยก็ได้เรียกให้นิกไปหาเขาที่ห้องทำงานแล้วก็ปรากฏว่าอาดาลินเนี่ยตั้งใจมาพบเขาเพื่อบอกเรื่องลูกในท้องให้นิกได้ฟังเพื่อขอให้เขาเนี่ยปกป้องเธอจากจูเลียต อีกทั้งอาดาลินเนี่ยยังบอกนิกถึงเรื่องที่มีวิธีข่มเฮกเซนบีดในตัวของจูเลียตแต่ต้องใช้ศพของเฮกเซนบีดเป็นส่วนผสมของยาหรือก็คืออาดาลินเนี่ยตั้งใจจะใช้ศพแม่ของเธอในการทำยาข่มเฮกเซนบีดในตัวจูเลียตนั่นเอง ไม่นานนักนิกเนี่ยก็รีบพาอาดาลินออกจากสถานีตำรวจไปแต่ทว่าจูเลียนเนี่ยก็เดินเข้ามาเห็นเข้าพอดีจูเลียนนะครับก็เลยคิดที่จะฆ่าอาดาลินทิ้งในตอนที่เธอเนี่ยยังมีโอกาสซึ่งนิกเนี่ยก็ไม่อยากให้จูเลียตฆ่าอาดาลินเพราะเด็กในท้องเนี่ยบริสุทธิ์ทำให้จูเลียนเนี่ยรู้สึกว่าโดนนิกหักหลังและก็เลือกอาดาลินมากกว่าเธอทั้งที่อาดาลินเนี่ยเข้ามาทำลายชีวิตคู่ของเธอกับเขา และพอเป็นแบบนั้นจูเลียนเนี่ยก็เลยเดินจากเขาไปโดยที่ไม่หันหลังกลับมามองอีกเลย หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้พาอาดาลินไปหาโรซาลี่ที่ร้านสมุนไพรเพื่อปรุงยาข่มเฮกเซนบีดขึ้นมาแน่นอนนะครับว่าโรซาลี่เนี่ยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เธอเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยนิกไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันจูเลียนเนี่ยก็ได้ไปหาเจ้าชายแคนเนตที่โรงแรมดีลักซ์และทั้งคู่เนี่ยก็วางแผนหลอกล่อให้แม่ของนิกเนี่ยพาไดอาน่ากลับมาที่พอร์ตแลนด์โดยที่ให้จูเลียนเนี่ยเป็นคนติดต่อแม่ของนิกมานั่นเอง ส่วนทางฝั่งของมอนโดเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเข้าร่วมแคมป์ลูกเสือเพื่อเล่าเรื่องของเวเซนให้เด็กๆได้ฟัง และหลังจากนั้นอัลเบิร์ตเนี่ยก็ได้เตรียมการให้เด็กๆและทุกคนร่วมการล่ากระต่าย และจังหวะที่มอนโดเนี่ยกำลังล่ากระต่ายอยู่นั่นเองจู่ๆแม็กกี้เนี่ยก็เข้ามาหาเขาเพื่อชวนให้เขาเนี่ยไปล่าคนจริงๆแต่มอนโดเนี่ยก็ไม่เอาด้วยทำให้แม็กกี้เนี่ยครับวิ่งหนีเขาไป พอเป็นแบบนั้นมอนโดเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปบอกอัลเบิร์ตกับทอดพร้อมกับโทรศัพท์แจ้งเรื่องนี้ให้นิกและแฮงค์ได้รู้ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะรีบออกตามหาแม็กกี้เพื่อหยุดไม่ให้เธอเนี่ยฆ่าคนได้ แต่เมื่อนิกแฮงค์และจ่าวูไปถึงแม็กกี้เนี่ยก็ถูกคนที่เธอโจมตีใช้มีดแทงเข้าที่ท้องของเธอและเหยื่อเนี่ยก็ปลอดภัยทำให้แม็กกี้เนี่ยบอกลาอัลเบิร์ตกับทอดก่อนที่เธอเนี่ยจะสิ้นใจไปในที่สุด ขณะเดียวกันจูเลียนเนี่ยก็ได้ไปที่รถบ้านของน้ามาลีพร้อมกับฉีกหน้าหนังสือเฮกเซนบีดจนกระจุยกระจายแล้วก็จุดไฟเผาข้าวของในรถบ้านของน้ามาลีจนมันเนี่ยไหม้เกรียมก่อนที่เธอเนี่ยจะโทรศัพท์บอกนิกขึ้นมาว่า คุณเนี่ยคงอยากมาที่รถบ้านของน้ามาลีฉันนี่แค่อยากอุ่นก็ไม่มีใครเนี่ยคอยกอดฉันแล้วนี่นาลาก่อน ก่อนที่ EP ที่ 19 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 20 กันเลยนะครับและหลังจากที่นิกเนี่ยวางสายจูเลียตไปเขาแฮงค์มอนโดและจ่าวูก็รีบเดินทางไปยังรถบ้านของน้ามาลีก่อนจะพบว่ารถบ้านเนี่ยมันไหม้เป็นตอตะโกไปเรียบร้อยแล้วและข้าวของภายในรถบ้านก็น่าเสียดายเป็นอย่างหนักเลยครับและความทรงจำที่เกิดขึ้นภายในรถบ้านก็ได้ไหลย้อนเข้ามาในหัวของนิกทำให้เขานะครับได้แต่เสียใจที่จูเลียตคนที่เขารักทำแบบนี้กับเขาจนเขานะครับช็อกแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกมอนโดเนี่ยก็ได้บอกเขาขึ้นมาว่า เราเนี่ยเอาของที่ยังไม่เสียหายกลับไปที่บ้านฉันไหม ขณะเดียวกันจูเลียตเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้านของนิกพร้อมกับส่งอีเมลหาแม่ของนิกขึ้นมาว่า นิกเนี่ยกำลังเจอปัญหาถ้าคุณเนี่ยไม่กลับมาเขาเนี่ยอาจตายได้ที่บ้านเนี่ยปลอดภัยดี และแม่ของนิกนี่ครับก็ตอบเธอกลับมาว่า กำลังไป และเมื่อเธออ่านเสร็จเธอเนี่ยก็รีบลบเมลทั้งสองฉบับทิ้งในทันที กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์มอนโดและจาวูพวกเขาเนี่ยครับก็ได้ยกข้าวของในรถบ้านของน้ามาลีกลับมาที่ร้านสมุนไพรและนิกเนี่ยก็ตัดสินใจพาอาดาลินไปยังบ้านของบัตเพื่อความปลอดภัยพอบ้านของบัตนะครับเป็นบ้านที่จูเลียนเนี่ยน่าจะคาดไม่ถึง ก่อนที่นิกเนี่ยจะกลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วก็พบว่าแผ่นรองเมาส์บนโต๊ะคอมมันเนี่ยขยับไปจากจุดเดิมแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นก่อนจะขึ้นไปนอนบนบ้านด้วยใจที่เป็นกังวล ขณะเดียวกันเลนาเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางสระน้ำทำให้เขาเนี่ยครับรีบว่ายขึ้นมาจากสระพลางสงสัยว่าตนเนี่ยมาที่นี่ได้ยังไง และในรุ่งเช้าวันต่อมานิกแฮงค์และจ่าวูก็ได้ไปยังที่เกิดเหตุและเหยื่อในครั้งนี้นะครับก็เป็นโสเพณีและเพื่อนของเหยื่อเนี่ยก็เป็นคนเจอเหยื่อในครั้งนี้ และระหว่างที่นิกเนี่ยกำลังพูดคุยกับเพื่อนของเหยื่ออยู่นั่นเองเธอเนี่ยก็ได้โวกออกมาให้เขาเห็นทำให้เขาเนี่ยครับเค้นถามเธอจนเธอเนี่ยยอมบอกเขาถึงเรื่องที่เหยื่อเนี่ยก็เป็นเวเซนเหมือนกันและเมื่อคืนเนี่ยพวกเธอก็ทำงานแต่แยกย้ายกันไปก่อนก่อนที่เรื่องเนี่ยจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปดูศพและก็พบว่าสภาพศพนั้นถูกปาดคอและก็มีรอยผ่าที่หน้าท้องด้วย ขณะเดียวกันอาดาลินมอนโดโรซาลี่และก็เลนานะครับก็ได้ไปที่หลุมศพของแม่อาดาลินเพื่อนำเธอเนี่ยมาทำยาแต่อาดาลินเนี่ยก็ได้บอกลาและก็เล่าเรื่องต่างๆให้แม่ของเธอฟังเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และจ่าวูพวกเขาเนี่ยครับก็ได้รู้จักผลชันสูตรศพว่าเหยื่อเนี่ยถูกตัดมดลูกออกไปโดยมีดที่คมมากและฆาตกรเนี่ยก็เป็นคนถนัดซ้ายซึ่งคดีนี้เนี่ยก็คล้ายกับคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์มากเพียงแต่แจ็คเนี่ยอยู่ที่ลอนดอนแล้วก็ตายไปนานมากแล้วพวกเขาเนี่ยก็เลยรายงานคดีให้เลนาร์ดได้ฟัง ส่วนทางฝั่งของอดาลินเธอเนี่ยครับก็พยายามจะตัดชิ้นส่วนออกจากร่างกายของแม่ตัวเองแต่เธอเนี่ยก็ทำไม่ได้โรซาลี่เนี่ยก็เลยอาสาที่จะทำมันด้วยตัวเอง และจังหวะนั้นเองนิกแฮงค์และจ่าวูก็ได้มาที่ร้านสมุนไพรเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ จนกระทั่งมอนโดนะครับได้เจอเรื่องหนึ่งในหนังสือกริม
I think I might actually have something here.
ที่เขียนเอาไว้ ว่า ฉันเจอทหารที่ฆ่าปาดคอหญิงสาวแล้วก็เฉือนเปิดที่หน้าท้อง
From the Luxembourg Peasants Revolt of 1798. Check this out.
ฉันได้แต่สงสัยว่าใช่กริมหรือเปล่า
During the chaos of
แต่ทหารเนี่ยก็ไม่ได้โวกออกมาในตาของเขาเนี่ยเป็นสีดำเหมือนถูกปีศาจครอบงำตอนฉันเสียบดาบไปที่เขาเขาเนี่ยยิ้มออกมาเหมือนความตายเนี่ยไม่มีความหมาย หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้โรซาลี่ได้ฟังซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โรซาลี่เนี่ยครับปรุงยาสำเร็จจนยานั้นเนี่ยเป็นรูปกะโหลกที่เหลือเนี่ยก็คือทำยานั้นให้เจือจางขึ้นก็เท่านั้นเอง และจังหวะนั้นเองจ่าวูเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหานิกเพื่อแจ้งเหตุฆาตกรรมเข้ามาพอดีทำให้นิกและแฮงค์เนี่ยต้องรีบเดินทางไปที่เกิดเหตุ และเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้เดินออกจากร้านสมุนไพรไปโรซาลี่เนี่ยก็ได้กระซิบบอกมอนโดขึ้นมาว่า นิกเนี่ยต้องสติแตกอยู่แน่เราเนี่ยต้องติดต่อหารูเบล กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ในตอนนี้เมื่อพวกเขาเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุและก็ได้พบว่าเพื่อนของเหยื่อในคดีแรกถูกฆ่าตายในสภาพที่เหมือนกับคดีแรกไม่มีผิด ไม่นานนักเลนาเนี่ยก็เดินเข้ามาหาพวกเขานิกเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องแจ็คให้เลนาได้ฟังทำให้เลนานะครับสั่งการให้พวกเขาเนี่ยตามหาแจ็คเพราะมันเนี่ยมีเลือดเนื้อยังไงก็จับเขาได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้กลับไปยังร้านสมุนไพรแล้วก็พบว่าโรซาลี่เนี่ยปรุงยาข่มเฮกเซนบีดขึ้นมาได้สำเร็จแล้วและอดาลินเนี่ยก็อาสาจะเป็นคนทดลองยานั้นด้วยตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่ามันเนี่ยจะช่วยจูเลียตได้ และเมื่ออดาลินนะครับได้ดื่มยานั้นเข้าไปร่างกายของเธอเนี่ยก็เกิดชักกระตุกเกร็งสั่นขึ้นมาทันใดนั้นเองเงาสีดำเนี่ยก็ค่อยๆหลุดออกไปจากร่างกายของเธอทำให้เธอเนี่ยลองใช้พลังเฮกเซนบีดแล้วก็พบว่าเธอเนี่ยไม่สามารถใช้มันได้หรือใช้ได้แต่ก็น้อยมากอยู่ดีทำให้เขาเนี่ยครับพาอดาลินกลับไปที่บ้านของบัตเหมือนเดิม แต่ก่อนที่นิกเนี่ยจะเดินจากไปอดาลินเนี่ยก็ถามนิกขึ้นมาว่า ถ้ามันได้ผลลูกเราเนี่ยจะเป็นยังไง นิกเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า คราวนี้เนี่ยจะไม่มีใครเอาไป ขณะเดียวกันจูเลียตเนี่ยครับก็ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้เจ้าชายแคนเนตกับลูกน้องของเขารู้ทั้งหมดทั้งเรื่องบ้านของตัวเองและก็เรื่องเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงจนเจ้าชายแคนเนตคิดว่าจะสร้างกับดักรอแม่ของนิกที่บ้านของนิกเองพร้อมกับเตรียมอาวุธปืนครบมือกันในทันที และในรุ่งเช้าวันต่อมาเลนาเนี่ยก็ได้แถลงการกับสื่อถึงคดีที่เกิดขึ้นเพื่อให้ประชาชนเนี่ยโล่งใจมากขึ้นแต่จู่ๆแผลของเลนาเนี่ยก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาไม่หยุดจนเขาเนี่ยแทบทนไม่ไหวแล้วก็โทรศัพท์หาเพเนตต้าเพื่อขอให้เธอเนี่ยช่วยเหลือเขา และหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาเพเนตต้าก่อนจะเล่าเรื่องแผลของตัวเองให้เธอได้ฟังอย่างเป็นกังวลแต่เธอเนี่ยครับก็ยังคิดวิธีที่จะช่วยเขาไม่ออกเลยทำให้เลนาเนี่ยหัวเสียมากก่อนที่จะเดินออกจากบ้านของเธอไป และอีกไม่กี่นาทีต่อมาใครบางคนเนี่ยก็เดินเข้ามาในบ้านของเธอพร้อมกับใช้มีดปาดคอเธอจนสิ้นลมหายใจไปอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาเนี่ยจะกระโดดโลดเต้นสับเท้าอย่างลื่นเริง ขณะเดียวกันจูเลียตเนี่ยก็ได้โทรศัพท์ไปหานิกที่สถานีตำรวจนิกเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องยาให้จูเลียตได้ฟังพร้อมกับขอร้องให้เธอเนี่ยไปพบกับเขาที่ร้านสมุนไพรและพอได้ยินแบบนั้นจูเลียตเนี่ยก็เลยตอบตกลงกลับไป และนั่นก็ทำให้นิกและแฮงค์นะครับรีบเดินทางไปรอจูเลียตที่ร้านสมุนไพรและเมื่อจูเลียตได้มาถึงเธอเนี่ยกลับทำลายยานั้นทิ้งอย่างไม่ใยดีพร้อมกับทำลายทุกคนที่ขวางหน้าเธอก่อนจะใช้พลังในหันปืนของนิกเข้าใส่มอนโดจนนิกเนี่ยไม่อาจควบคุมร่างกายของตัวเองได้ ก่อนที่ EP ที่ 20 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Grimm ในซีซั่นที่ 4 ใน EP ที่ 19 แล้วก็ 20 ครับใน 2 EP นี้ดูเหมือนว่าจิตใจของจูเลียนเนี่ยคงจะเปลี่ยนไปแล้วครับเธอเนี่ยดูไม่อยากจะกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมอีกแล้วแถมเธอเนี่ยยังไปเข้าร่วมกับเจ้าชายแคนเนตแล้วก็บอกข้อมูลแถมยังทำลายรถบ้านนามาลีอีกด้วย ส่วนลูกในท้องของอดาลินนิกเนี่ยจะสามารถปกป้องเอาไว้ได้ไหมและเลนาร์ดเขาเนี่ยเป็นอะไรกันแน่หรือว่าเขาเนี่ยครับจะโดนคำสาปอะไรเข้าอีกแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เพื่อนๆนะครับก็สามารถติดตามกันต่อได้ใน EP ถัดไปเลยนะครับและก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผม spoil เนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ